เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการปั่นแห้งอย่างเดียวของเครื่องซักผ้าอัตโนมัติ Samsung นะฮะ Ecobubble Digital Inverter กันนะฮะ เพิ่งซื้อมา หนึ่ง เดือนนะฮะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะฮะ ก็คือกดปุ่ม สอง ปุ่มก็ทำงานตามกระบวนการไปจนเสร็จสิ้นการปั่นแห้งเลยนะฮะ แต่พอดีว่าเราได้ มีปัญหาทำให้เครื่องหยุดชะงักไปนิดนึงเนาะก็คือ ผงซักฟอกอะซองผงซักฟอกเข้าไปติดทำให้เกิดเสียงดังเราก็เลยต้องหยุดไว้เนาะเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะฮะ ปิดเครื่องไปแล้วเราจะมาเปิดใหม่โดยการเปิดเครื่องเนาะ เปิดเครื่อง power นะฮะ จากนั้นเลือก circle นะฮะเพื่อนๆมันจะเรียงกันเนี่ยหนึ่งสองสาม circle เราก็จะเลือกที่ rinse and spin นะฮะ ล้างและปั่น แต่เราไม่ต้องตกใจที่มีคำว่าล้างเนาะไม่ไม่ต้องใส่น้ำแล้วนะฮะ เราก็เลือกเนี่ยตามปุ่มเลยนะฮะ เป็น water level นะฮะ เป็นระดับน้ำเราก็เลือกต่ำสุดเลย แล้วก็เป็น wash ต่ำสุดไว้ให้หมดเลยนะฮะ นี่ปุ่มที่ สาม ที่เรากดอยู่ก็จะเป็น rinse ล้าง เอาแบบเวลาน้อยสุดเลย สิบเก้า นาที จากนั้นก็ spin สิบสี่ นาทีนะฮะ จากนั้นแค่นี้เร็วเราก็จะกดปุ่มที่เหลือนะฮะสามปุ่มแรกเรียงกัน ปุ่มสุดท้ายก็คือปุ่มเริ่มทำงานเลยนะฮะ start ไม่ต้องตกใจนะฮะที่เห็นเครื่องนิ่งอยู่นะฮะ อันนี้ก็คือ สิบสี่ นาที เครื่องจะเริ่มหมุนตอน สิบเอ็ด นาที จนเหลือ สิบเอ็ด นาทีนะฮะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจเนาะ ก็รอไปเรื่อยๆนะฮะ แค่นี้น้องก็เรียบร้อยแล้ว เราใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไปน้องปั่นน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งได้บางส่วน พอจะเริ่มทำงานน้องก็จะปล่อยน้ำให้หมดเลยนะฮะ ก่อนที่จะปั่นเนาะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะฮะ แต่อันนี้ก็สามารถแก้ปัญหา ได้เนาะสำหรับคนที่สงสัยหรือซื้อเครื่องมาใหม่ที่ยังทำไม่เป็นนะฮะ อันนี้เราก็มาแชร์ประสบการณ์แบ่งปัน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เอกาด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยเนาะขอให้ทุกคน enjoy กับการ do laundry นะฮะซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าอัตโนมัติซัมซุงวันนี้ไปแล้วฮะ bye.